มันหายหัวไปไหนของมันเนี่ย
ผมก็ไม่รู้อ่ะแต่ผมมั่นใจนะว่ามันต้องวิ่งมาทางนี้อ่ะ
คุณนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆเลยผู้หญิงคนเดียวก็ตามไม่ได้
มันวิ่งไวซะขนาดนั้นอ่ะใครจะไปตามมันทันน่ะ
หายหัวไปไหน
นี่ไงที่คาดผมมันอ่ะ ผมจำได้ ผมบอกคุณแล้วว่ามันต้องมาทางนี้แน่
งั้นก็แปลว่ามันคงจะหนีลงน้ำไปแล้วแหละ งั้นก็ปล่อยธรรมชาติจัดการมันเถอะ
ผมชอบคุณจริงๆเลยนะเวลาที่คุณดูเป็นคนเลวแบบนี้
คงจะไม่ใช่อย่างเดียวหรอกมั้งคะ ที่คุณชอบ
เดี๋ยวก่อน แผนของเรายังไม่จบเรารีบไปจัดการผัวคุณดีกว่า
ไม่ต้องเป็นห่วงนั่นหรอกค่ะ ฉันวางแผนไว้หมดแล้ว แค่ใส่ผงนี่เข้าไปนิดเดียวเนี่ย ก็เตรียมตัวกลับไปเกิดใหม่ได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะอยู่อย่างมีความสุข มีเงินมหาศาลไว้ผ่านใช้ทั้งชีวิตเลยนะคะ
งั้นเรารีบไปกันเถอะ ผมอดใจรอไม่ไหวแล้วอะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก็ได้ลงหลุมหรอก รีบไปล้างเลยไป
เราบอกวิธี เฮ้ย ยายขวัญทำอะไรอ่ะ ตามไปสิเร็วเร็วเร็วสิ
ไปไหนวะ
มามามาหาอะไรทำสนุกสนุกกันดีกว่า
ที่รักคะเฟิร์สเอาน้ำมาให้ค่ะ
ขอบคุณนะที่รัก เออ ที่รักเห็นขวัญบ้างไหมอะ ผมตามหาตั้งแต่เช้าหาไม่เจอเลย
ไม่เห็นเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะไม่เห็นเลย ที่รักคะคุณก็รู้ดีนี่คะว่าขวัญเขานิสัยยังไงชอบอู้งานจะตายไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะ
ไม่อะ ขวัญเขาไม่ใช่คนแบบนั้น เขาจะต้องมารายงานความเรียบร้อยให้ผมทุกวัน ผมว่าผมออกไปตามหาเขาดีกว่า
เดี๋ยวค่ะที่รัก เฟิร์สว่า เฟิร์สคิดออกแล้วค่ะพอดีว่าเมื่อเช้าเฟิร์สให้ขวัญเขาไปซื้อของเซอร์ไพรส์ให้ที่รักนะคะ แต่ว่าน่าจะหายากเกินไปเดี๋ยวก็คงจะกลับมา
ผมดีใจจังเลยอะที่ได้ภรรยาแบบคุณ
ดื่มน้ำส้มก่อนสิคะจะได้ชื่นใจ
คุณไตคะ อย่าดื่มนะคะ
ขวัญ นี่เธอหายไปไหนมาเนี่ย ฉันตามหาเธอทั่วเลย
คุณไตคะ อย่าดื่มน้ำส้มแก้วนี้เด็ดขาดนะคะ
ที่รักคะเฟิร์สไม่ต้องไปฟังขวัญหรอกค่ะ ทำงานหนักจนสมองกลับหมดแล้วมั้ง
ไม่ใช่นะคะคุณไต ทุกอย่างเป็นแผนของคุณเฟิร์สค่ะ ขวัญแอบเห็นคุณเฟิร์สคุยกับไอ้กันเรื่องที่จะกำจัดคุณไตนะคะ
ที่รัก ผมอยากนอนกอดคุณแบบไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆแล้วอ่ะ
ที่รักอะรอหน่อยสิคะรอจัดการไอ้ใจหน้าโง่นั้นเสร็จก่อน
ผมชักจะรอไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืมเอาน่า วันนี้มันไม่อยู่อะ เรามาสนุกกันดีกว่าไหมคะ ขวัญ ทำไมเธอถึงคิดแบบนั้นล่ะ ที่รักคะคุณก็รู้นี่คะว่าฉันรักคุณขนาดไหนฉันจะทำแบบนี้ไปทำไม
นั่นน่ะสิขวัญ ทำไมถึงพูดจาแบบนี้ฮะ เฟิร์สเขาไม่มีทางทำร้ายฉันหรอก เลิกพูดจาไร้สาระสักทีเถอะ
จริงๆนะคะคุณไต วันนี้คุณเฟิร์สใส่ยาในน้ำแก้วนี้ที่จะให้คุณไตดื่มค่ะ
ถ้าเธอยังใส่ร้ายเมียฉันแบบนี้อีก ฉันไล่เธอออกแน่
ก่อนที่คุณไตจะไล่ขวัญออก ขวัญขอทำความดีเพื่อเจ้านายตัวเองก่อนค่ะ
ขวัญทำอะไรของเธอเนี่ย
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะ ช่วยมาด้วยค่ะ
นี่ทำบ้าอะไรของเธอฮะ
เฟิร์ส คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คุณกินน้ำแก้วนั้นไปเหรอ
รีบพาฉันไปโรงพยาบาลนี้เลยฉันต้องการล้างท้องด่วน
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ช่วยพี่ช่วยฉันหน่อย
เลิกโวยวายได้แล้วค่ะ ในน้ำแก้วนี้ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละค่ะขวัญเทน้ำที่มียาทิ้งแล้วก็เติมแก้วใหม่ไปแล้วค่ะ
เขายังชั่วหน่อย ขวัญ นี่แกกล้าทำกับฉันเลยเหรอฮะ นี่เลย
อย่ามายุ่งกับขวัญ
ที่รักคะ เรื่องนี้อธิบายได้นะคะ
นี่จะเล่นกันถึงตายเลยเหรอเฟิร์ส ถ้าอยากสมสู่กันดีๆอ่ะบอกผมก็ได้
ไม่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  ที่รักคะ เรื่องนี้อธิบายได้นะคะนะ
ฮัลโหลครับท่านนายพล ผมจะมาแจ้งจับคนข้อหาพยายามฆ่า เข้ามาที่บ้านผมด่วนเลยนะครับ
ไม่นะคะที่รักใจเย็นๆก่อนนะฟังเฟิร์สก่อนนะ
คุณทำกับผมขนาดนี้ยังมากล้าเรียกผมว่าที่รักอีกเหรอ ผมใช้โอกาสคุณก็แล้วกัน รีบหนีออกไปจากบ้านหลังนี้ ไป มึงก็ด้วย ออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ ไอ้หมาเลี้ยงไม่เชื่อง กูสาให้มึงมาเป็นบอดี้การ์ดกูมึงทำกับกูแบบนี้เหรอ
ไม่นะครับคุณไตอย่าทำแบบนี้กับผมเลย
งั้นมึงก็เลือกเอาเองก็แล้วกัน ว่ามึงจะรีบหนีไป หรือให้ตำรวจมาลากคอมึงที่นี่
คุณไตคะทำไมคุณถึงปล่อยสองคนนั้นไปง่ายๆล่ะคะ
ไม่หรอก เดี๋ยวตำรวจก็จับมันได้เองอะ ขอบคุณนะขวัญที่ช่วยชีวิตฉันไว้อะ ไม่งั้นฉันคงเป็นไอ้โง่นอนในโรงแล้วอะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะแค่คุณไตไม่เป็นอะไรขวัญก็ดีใจแล้วค่ะ